ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปตัวนี้เป็นคลิปโดยรวม ของอุปกรณ์ ล็อกล้อของเรา Manual Lock Tech ว่าเราใช้งานได้จริงไหม ของเราล็อก ได้ แบบไหนแข็งแรงหรือไม่ คุณภาพของเราสินค้าของเรา เป็นอย่างไรบ้าง เราก็ทำวิธีการล็อกไว้ให้ท่านพิจารณาดูเลยว่า ล้อรถยนต์4ล้อเนี่ย เราล็อกของเราแบบไหนได้บ้าง นะครับ การใช้งานใช้ได้จริงหรือเปล่า ขอให้ท่านลองพิจารณาดูครับว่าสินค้า ที่ออกสู่ท้องตลาดของเราเนี่ยมีหลายรุ่นครับและก็กำลังจะออกมาอีก ก็มีหลายรุ่น ก็ลองพิจารณาแล้วราคาไม่แพง สีสวยคงทน คุณภาพดี ก็จดสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว ขณะนี้ก็เราก็ได้พัฒนาครับ มีตัวล็อกข้างในล็อกเบรกล็อกคลัตช์ ก็จะติดตาม ดู วิดีโอต่อจากนี้ไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Manual Lock Tech ครับผม